ผลงานนี้ก็เริ่มต้นนี่ถ้าย้อนไปก็สักประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งทางคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยสถานวิจัยเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการด้านเห็ดและรา ซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นผู้อำนวยการอยู่ เรามีความร่วมมือในการทำวิจัยกับ สวทช ซึ่งนำโดย ดรเจนนิเฟอร์ เหลืองสะอาด แล้วก็คุณสุชาดามงคลสำริดนะคะ ศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพของราแมลงที่ ป่าชุมชน ป่าชุมชนบ้านเผ่าไทยนะคะ อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตัวราแมลงนี่ก็คือราที่ทำให้เกิดโรคในแมลง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้เป็น สารที่ควบคุมกำจัดศัตรูพืชนะคะ พวกแมลงต่างๆ โดยเป็น มาจากธรรมชาติก็จะปลอดภัยนะคะ เราศึกษาความหลากหลายกันที่ป่าชุมชนแห่งนั้นเนี่ยนะคะ ใช้เวลาประมาณสักปีปีครึ่งนะคะ ได้ข้อมูลความหลากหลายของราแมลงหลายชนิด รวมทั้งพบว่าป่าชุมชนแห่งนั้นเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ก็คือเป็นราแมลงชนิดใหม่ ซึ่งไม่มี การรายงานมาก่อนในโลกนี้คือเป็นสิ่งมี ชีวิตชนิดใหม่ของโลกนี้นะคะ ชื่อเราก็เลยตั้งชื่อให้พ้องกับชื่อของป่าชุมชนนะคะ เราก็เลยตั้งชื่อว่า Polycephalomyces เผ่าไทยเอนซิส นะคะ เพื่อเป็นให้บอกว่ามันมาจากป่าชุมชนแห่งนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเนื่องจากราแมลงอย่างที่บอกเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ มักจะมีสารที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพที่หลากหลาย สามารถนำมาเป็นยาได้นะคะ ก็เลยสนใจที่จะลองศึกษาดูซิว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่แล้วมันมีฤทธิ์ที่ดีหรือเปล่านะคะ ก็เลยไปขอทุนจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือว่าสกอเดิมนะคะ มาทำวิจัยเบื้องต้นนะคะ ทำการตรวจสอบฤทธิ์เบื้องต้นของสารสกัดหยาบจากราแมลงชนิดนี้ ก็พบว่ามีศักยภาพที่ดีในการที่มีฤทธิ์ต้านจุลินทรีย์หลายชนิดนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์ต้านลูกน้ำยุงลายได้ด้วยนะคะ เราก็เลยคิดว่าอ่ะเบื้องต้นและดี ก็เลยคิดว่าควรจะต้องศึกษาต่อ ก็เลยได้มาปรึกษากับอาจารย์ ที่คณะวิทยาศาสตร์นะคะ ก็อาจารย์หนึ่งฤทัยสุพรหมนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์พูดต่อว่าจากนั้นพอทางคณะวิทยาศาสตร์มีแผนในการทำการศึกษาอย่างไรนะคะ
ค่ะหลังจากที่ได้รับโจทย์ต่อเนื่องกันมานะคะ ทางเราก็เลยได้ทำการยื่นขอทุนเพื่อสนับสนุนการทำวิจัยในครั้งนี้ โดยได้รับความอนุเคราะห์จาก ได้รับการสนับสนุนจากทุนรายได้ค่ะ งบประมาณรายได้ของคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกอบกับเราได้รับนิสิต ระดับบัณฑิตศึกษามาศึกษาต่อระดับปริญญาเอกค่ะ ก็คือนายวิษณุสอนยศค่ะ เข้ามาร่วมทีมวิจัยกัน โดยเราทำการศึกษาก็คือว่าเป็นการศึกษาองค์ประกอบเพื่อหาว่าสารตัวไหนกันแน่ที่เป็นตัวออกฤทธิ์ค่ะ รวมถึงศึกษาประสิทธิภาพในการต้านเชื้อแบคทีเรียต่างๆ นะคะ นอกจากนี้ก็คือมีมีพบว่ามันมีฤทธิ์ในหลักในการยับยั้งเชื้อในหลายชนิด รวมถึงเชื้อดื้อยาด้วย ซึ่งในงานวิจัยครั้งนี้เราก็เลยขยาย ทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยค่ะ ก็คือมีเรื่องของฤทธิ์การต้านการอักเสบค่ะ
การ ศึกษาเบื้องต้นนะครับของ การฤทธิ์การต้านจุลชีพนะครับ พบว่าสารสกัดหยาบจากเชื้อ Polycephalomyces pauthaiensis นะครับ มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อสิวนะครับ หรือเชื้อ Propionibacterium acnes นะครับ แล้วก็เชื้อดื้อยานะครับ แล้วก็จากการศึกษาองค์ประกอบทางเคมีนะครับ ก็พบสารที่ออกฤทธิ์นะครับ ที่มีที่ออกฤทธิ์ต่อเชื้อ Propionibacterium acnes นะครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ เราก็ยังศึกษา กลไกหนึ่งของการเกิดสิวก็คือการอักเสบนะครับ ก็พบว่าสารที่เราแยกได้นะครับ มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบด้วยครับ
เราคงต้องศึกษาถึงการนำไปใช้ในคนนะคะ ในการที่อันนี้คือเป็นมีแนวโน้มที่จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ต้านสิวได้นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ต้านสิวเนี่ยปัญหาของผลิตภัณฑ์ในปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่องของการระคายเคืองนะคะ แล้วก็เรื่องของที่เชื้อสิวหรือ Propionibacterium acnes เนี่ยมันเริ่มมีการดื้อต่อยามากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าจะทำศึกษาต่อไปเนี่ยก็คงจะเรื่องของการที่ ดูซิว่าถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์ที่ดื้อยาเนี่ยเชื้อตัวนี้สารตัวนี้ที่เราแยกได้ที่น้องวิษณุแยกได้เนี่ยมันจะต้านเชื้อดื้อยาเชื้อสิวที่ดื้อยาได้หรือเปล่า แล้วก็สารตัวนี้เนี่ยมันระคายเคืองต่อผิวหนังด้วยหรือเปล่านะคะ ก็คงจะจะเป็นประเด็นก่อนที่จะไปทำการศึกษาถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็การใช้ในคนต่อไปค่ะ
ครับเราก็จะใช้ห้องปฏิบัติการทางด้านเคมีนะครับ ที่ตึกเคมีคณะวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ศูนย์เครื่องมือคณะวิทยาศาสตร์มหาลัยนเรศวรนะครับ รวมไปถึงนะครับศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านเห็ดและรานะครับ คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจาก Bio Screening Unit ครับ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร แล้วก็ศูนย์เครื่องสำอางนะครับขอเป็นขออภัยครับ ศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านเครื่องสำอาง คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ แล้วก็คณะสหวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ที่สนับสนุนในการศึกษาวิจัยในครั้งนี้ครับสำหรับความรู้สึกของผมก็คือ ตอนแรกเนี่ยผมสนใจที่จะเรียนเคมี เพราะว่าเป็นสาขาที่สนใจมาตั้งแต่สมัยมัธยม แล้วก็เมื่อได้รับโจทย์นี้มาก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างท้าทายในการเรียนระดับปริญญาเอกของผมเลยครับ เพราะว่าเชื้อราชนิดนี้ครับเป็นราแมลงชนิดใหม่ด้วยครับ แล้วก็ยังไม่มีการรายงานในเรื่องของฤทธิ์ทางชีวภาพหรือว่าองค์ประกอบทางเคมีครับ ก็เลยจึงเลือกที่จะสนใจที่จะทำงานวิจัยชิ้นนี้ครับ
อาจารย์คิดว่ามันเป็นงานที่ท้าทายสำหรับเด็กนิสิตทางสาขาเคมี เพราะว่าหมายความว่าเราทำงานกับเชื้อรา เขาจะต้องเลี้ยงเชื้อราให้เป็น แล้วก็ควบคุมสภาวะในการ เลี้ยงเชื้อราถ้าสมมติว่าเราเอาสารเคมีจากสมุนไพรเราก็ไปตัดสมุนไพรมาแล้วก็มาทำแต่อันนี้เขาจะต้องเลี้ยงเชื้อราในห้องแลบแต่เขาเป็นเด็กที่เรียนสาขาเคมีไม่ใช่สาขาชีววิทยาเพราะฉะนั้นช่วงแรกเขาก็ก็ลำบากอยู่เหมือนกัน <laughs> ที่ต้องมาเรียนเทคนิคทางจุลใหม่หมดเลยทางจุลชีววิทยาใหม่หมดเลยนะคะช่วงแรกก็เราก็ทำเป็นแบบไม่เห็นเวลาเขาลำบากเราก็พยายามแบบยังไงคุณก็ต้องทำให้ได้นะเพราะว่ามันก็เหมือนไม่ใช่ไม่ใช่ทางของเขาอะค่ะแต่ว่าก็ก็ทำให้ได้บูรณาการกับอีกสาขาหนึ่งจันคิดว่าก็จะได้เป็นประสบการณ์ที่ดีของนิสิตปริญญาเอกค่ะ
จริงๆก็นับว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ทั้งคู่เลยนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเดิมทีจะทำด้านเกี่ยวกับพืชสมุนไพร อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์แรกที่เปลี่ยนเรื่องของวัตถุดิบเป็นของเชื้อราแมลงค่ะ ส่วนของตัวน้องเองก็คือของของน้องนิสิตอะค่ะ ก็เขาได้ฝึกทักษะต่างๆค่อนข้างหลากหลายขึ้นนะคะ ได้ฝึกมือเยอะขึ้น มันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะคะ จริงๆแล้วทุกศาสตร์หนูมองว่าทางเรามองว่ามันเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด แต่การเริ่มต้นในตอนแรกอะค่ะ มันก็จะแบบมีความยากลำบากในแต่ละศาสตร์ คือเขาจะมีลักษณะเฉพาะทางของแต่ละสาขากันนะคะ ก็ต้องค่อยๆปรับตัวแล้วก็เรียนรู้แล้วก็อาศัยการปรึกษาพูดคุยกันอยู่เสมออะค่ะ จริงๆตอนนี้ก็มองในเรื่องของการบูรณาการระหว่างศาสตร์นี่แหละค่ะ คือทางเราอ่ะอาศัยการศึกษาในเรื่องขององค์ประกอบทางเคมี ซึ่งอาจจะเป็น key marker ในการเขาเรียกว่าในการที่แบบเราจะบอกกับใครได้ว่าตัวไหนออกฤทธิ์ยังไงเราศึกษาตรงนี้เป็นตัวรองรับแล้วก็เป็นตัวตอบคำถาม ดังนั้นถ้าเราศึกษาตรงนี้ให้แน่นๆแล้วมันก็คือสามารถช่วย support ในหลากหลายงานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของราแมลงที่อาจารย์เขาเคยกล่าวไปตอนเริ่มต้นนะคะ ว่ามีเรื่องของความหลากหลายอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นในอนาคตถ้าสมมุติว่าเราได้มีโอกาสทำต่อค่ะ เราก็จะศึกษาตรงนี้เพื่อเก็บเป็น library ไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะใช้ข้อมูลทางด้านศาสตร์ทางด้านเคมีค่ะ เข้าไปช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์การจัดแยกสายพันธุ์ หรืออาจจะศึกษาในเรื่องของฤทธิ์ทางชีวภาพอะค่ะ เพื่อเป็นแหล่งวัตถุดิบทางเลือกอะค่ะ ในอนาคตอะค่ะ
ก็ยังมีหัวข้อที่น่าสนใจนะคะแต่อาจารย์ย้อนกลับมาเรื่องของความร่วมมือนิดนึงว่าเราไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะก่อนโปรเจกต์นี้ คือเรารู้จักกันเพราะว่าเรามาทำโปรเจกต์ร่วมกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีของการทำงานบูรณาการแล้วเราก็กลายเป็นเป็นเพื่อนคุยกันเรื่องอื่นเรื่องออกกำลังกายเรื่องอะไรของเราไปด้วยอันนี้ก็เป็นข้อดีของการทำงานบูรณาการนะคะแล้วทำคนเดียวคงไม่ได้ค่ะแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่อาจารย์อยากทำต่อแล้วก็เคยได้ชวนอาจารย์หนึ่งไปที่สวทชไปนั่งคุยกันก็คือว่าอย่างถ้าเป็นพืชสมุนไพรเราก็ปลูกมันใช่ไหมคะปลูกแล้วก็เก็บมาแต่ในส่วนของราแมลงเนี่ยเราเลี้ยงในห้องแลบตอนแรกเราทำการทดลองที่เบื้องต้นเนี่ยเราเลี้ยงในห้องแลบในในภาชนะขนาดประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเล็กๆอะค่ะแล้วพอน้องวิษณุมาเราก็ทำใหญ่ขึ้นเราทำสามลิตรห้าลิตรประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าในระดับอุตสาหกรรมสมมติอีกหน่อยเชื้อราแมลงตัวนี้มันโอ้มันฤทธิ์ดีจริงๆที่อย่างที่ตีพิมพ์ไป potential มันศักยภาพมันค่อนข้างดีเนี่ยเราต้องคิดระดับในอุตสาหกรรมเช่นเลี้ยงในถังหมักห้าสิบลิตรร้อยลิตรนะคะซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการทำในห้องแลบเราจะต้องสวทชเนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่ทำถังหมักใหญ่ๆแบบนี้วิเคราะห์ว่า พอเป็นถังใหญ่แล้วต้องปรับอะไร สภาวะต้องเป็นแบบไหน ซึ่งเราคุยกันว่าถึงตรงนั้นเราอาจจะต้องการนิสิตปริญญาเอกสาขาจุลชีววิทยาไม่ใช่สาขาเคมีแล้ว เราต้องหาอีกสักคนหนึ่งนะคะ อันนั้นก็เป็นอันที่อาจารย์ยังอยากทำต่อไปค่ะ
สำหรับงานตีพิมพ์นะคะที่เพิ่งตีพิมพ์ไปก็คือลงในวารสาร Antibiotic อะค่ะอยู่ในคอไทยที่หนึ่งค่ะในส่วนของตรงนี้ในกระบวนการต่างๆอะค่ะก็จะมีนิสิตเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนแล้วก็ แล้วก็ทีมอาจารย์นะคะที่เป็นในส่วนต่างๆตั้งแต่ด้านของอาจารย์สุภาพรเองตนเองแล้วก็อาจารย์ที่ดูเรื่องของ ฤทธิ์ต้านการอักเสบอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกันหมดเลย <laughs> นับว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายค่ะที่ยังมีเขาเรียกว่าแหล่งวัตถุดิบที่น่าสนใจที่เรายังทำอะไรต่อได้อีกอะค่ะ นะคะและอย่างเช่นอาจารย์สุภาพรกล่าวไปว่าในแง่ของการเปลี่ยนในถ้าเรามองในแง่ของระดับอุตสาหกรรมพอผลิตในสเกลใหญ่ขึ้นอันนี้ก็สิ่งที่ท้าทายเอ๊ะว่าองค์ประกอบที่อยู่ในนั้นพอเราเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอะค่ะพวกมักอ่าพวกสารบ่งชี้ที่ยังออกฤทธิ์ต่างๆยังจะเหมือนเดิมไหมอันนี้เป็น question ให้เราต้องตามติดตามแล้วก็ทำในลักษณะของการควบคุมคุณภาพอะค่ะต่อไปด้วยค่ะ
ฝากเรื่องของราแมลงนะคะ ถ้าเกิดได้ยินแล้วยังเอ๊ะมันคืออะไรนะคะ ก็ลองลอง เอ่อ search อินเทอร์เน็ต Google ดูก็ได้นะคะ ราแมลงเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีศักยภาพนะคะ แล้วก็ใน สถานวิจัยของเรานะคะ ที่ร่วมกับสวทชเนี่ยเรายังมีราแมลงอีกมากมายหลายชนิดนะคะ เราศึกษาความหลากหลายเราพบอีกหลายชนิด แล้วก็ แต่การศึกษาให้ลึกๆลงไปถึงสารเคมีที่ออกฤทธิ์นะคะ สารสำคัญในราแมลงเนี่ยยังมีไม่มากนักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะทำการศึกษาเรื่องราแมลง หรือว่าสนใจที่จะมาคุยกันก็ติดต่อมาได้ทางสถานวิจัยนะคะ ความเป็นเลิศทางวิชาการด้านเห็ดและราที่คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ
การเรียนปริญญาเอกนะครับก็จะต้องอามีความอดทนนะครับแล้วก็ พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับ อะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ จะต้องเป็นคนที่มีความขยันรวมถึงใฝ่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับครับสำหรับปัญหาอุปสรรคก็ ส่วนใหญ่ก็จะ มีค่อนข้างเยอะเลยครับแล้วก็ ด้วยความที่เราเป็นปริญญาเอกปริญญาเอกด้วยแล้วก็จะต้องพยายามหาสาเหตุว่าสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พยายามที่จะ แก้ไขปัญหาตอนแรกก็อาจจะ แก้ไขปัญหาด้วย ตัวเองก่อนจากสิ่งที่เราพบเจอแล้วก็ถ้า สิ่งนั้นเราอาจจะยังหาคำตอบไม่ได้ก็ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษานะครับที่ เชี่ยวชาญในในแต่ละสาขานะครับเพื่อให้การทดลองนั้น เป็นไปด้วยดีครับท้อก็มีครับก็มีบ้างแต่ทีนี้ก็คือเราต้องพยายามที่จะจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ได้ครับอาจจะมีการ ออกกำลังกายหรือว่าหากิจกรรมอย่างอื่นทำแล้วก็ พอ มันรู้สึกโอเคแล้วก็กลับมาทำงานตามปกติให้ได้ครับ